งวดนี้รวย
หมายเลขศูนย์ครับผมหมายเลขศูนย์ครับ
ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้งวดนี้รวย ให้โชคหนุนบุญช่วย ขอให้รวยกันทุกคน ขอให้รวยกันทุกคน
หมายเลขหกครับผมหมายเลขหกครับ
เสี่ยงนะก็รู้ว่าเสี่ยงแต่รายได้มันเดี้ยงขอเสี่ยงอีกสักที จะรวยหรือ
หมายเลขหนึ่งครับผมหมายเลขหนึ่งครับ ศูนย์หกหนึ่งครับผม ขอบคุณขอบคุณขอบคุณก่อนเร็ว ขอบคุณก่อนเร็วสวัสดีครับขอบคุณครับ